หมายสพันหนึ่ง
กินทีเดียวเลย
นี่ครับผู้ชนะ
ซื้อมาไม่กินเลย
ดินกับอันน้อยครับเตะที่95,000
เอ๊ะไปเช็คหน่อย
นักกีฬาครับ ตลกก็ไปเล่นข้างนอกครับ นั่นแหละตลกไปเล่นข้างนอก อันน้อยครับ อันน้อยโคราช เจ๊ใหญ่ครับ เจ้าแม่ประจำสนามครับทั้งเฮี้ยนทั้งดุ
ยังไม่ตายนะ
แต่ข้ามทีครับ คู่นี้เตะที่95,000 นำภรรยาครับข้างนอกเยอะมาก
3-2 ต่อ 2 รองเร็ว
กรรมการครับกรรมการ นี่ชนะโกเย่ที่ขอนแก่นมาเนี่ย
เราจะโทรมาถามมันเนี่ย
ใช่
บอลมันเตะ2 ทุ่มครึ่งเราแทง6 คู่มันเข้าไปแล้ว5 คู่แล้วคู่หนึ่งเตะ5 ทุ่มเราจะเต็งตรงข้ามหาที่เต็งไม่ได้ตอนนี้ มีสิทธิ์ได้30,000กับ20,000ครับ
โอ้โหเลี้ยงผมเลยนะเดี๋ยวมีเก่ง
ก็มันเหลือลิเวอร์พูลคู่เดียว
มัน
คู่5 ทุ่มคือต้องการจะเต็งตรงข้ามลิเวอร์พูลอะแทงลิเวอร์พูลอะคือเราจะกินสองฝั่งอะพยายาม
ถ้าพี่ อ๋อ
มันไม่มีที่แทงก็เลยถาม
ไปบัมเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
เราไม่ต้องเช็คผลให้แน่นอนครับ
มันเตะกี่ทุ่มตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
เนี่ยมันเตะ5 ทุ่ม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ดเจ็ดแทงบอลให้พี่มัดนี่ คุยกับพี่มัดนี่คุยกับพี่มัดนี่ดูถ่ายนี่ แทงเจ็ด แทงกับให้แทงให้พี่มัดที่หน่อยแทงเงินสดเนี่ย คุยกับพี่กิตเลยพี่มัด
3-2 รอง2,000หน่อยพี่